สวัสดีครับพี่น้องตาเตี้ยเมียบ่ย้านมาอีกแล้วเด้อครับผม พ้อกันที่เก่าเวลาเดิม เว้าจาภาษาบ้านๆ เรื่องหวยเรื่องหยังนั่นล่ะ เว้า โอ้ย เว้าไปเว้ามาก็บ่วิดบ่พ้นเรื่องหวยดอกครับผม ซื้ออยู่ ซื้อละ 20 บาท มื้อตัวละ 20 บาท 2 ซาวสิ เงินมีน้อยเขาก็ซื้อน้อยเนาะ แต่มื้อนี้ก็ได้ข่าวว่าหวยดัง ดังแฮงเด้ครับพี่น้อง หวยตัวนี้ วัดอีหยังดอก ผมก็จำชื่อวัดบ่ได้ แต่เจ้ามือนี่อั้นหมดแล้วเด้อครับเด้อ หวย 754 อีกตัวหนึ่งเพิ่นสิชูป้ายเลยเด้อพี่น้อง 754 กับ 5200 ว่านี่ หวยเพิ่นน่ะ แต่เจ้ามือบ้านเฮานี่อั้นหมดแล้วเด้อครับ เขาบ่รับเลย ครึ่งหนึ่งก็บ่รับครับผม บ่มีคนละครึ่งเลยเขาว่า บ่คือของการลุงตู่เด้ อันนี้เขาบ่รับเลยครับผม จ่ายครึ่งหนึ่งหยังครึ่งบ่มีเลยครับ หวยนี่ล่ะ แต่ว่างั้นผมโทรศัพท์ไปหาอีแม่ยายดอน ยายดอนตาจูนบ้านตะนบ ทงกะลาล่ะครับผม เพิ่นว่าไอ้หยัง ว่าไอ้ทิศซื้อหวยไอ้เด็กน้อยบอกแหน่ หวยบ้านเฮา ผมก็ถามว่าลูกผู้ใด ว่าลูกอีสุนหมู่ผมอะล่ะครับ บอกหวยงวดที่แล้วมันว่า 03 คนก็ถืกนำหลายอยู่ คนละ 50 20 คนละ 10 บาทก็มีครับผม บ้านเฮาเนาะ ซื้อมีส่ำใดก็ซื้อส่ำนั้นล่ะครับ คนถืกหลายอยู่ ว่าได้ตัวใดครับอีแม่ เพิ่นว่าไอ้ 6776 เด้อ ว่าซั่นว่า 6776 คือมางามแท้ ว่าซั่นนะ เพิ่นว่าซื้อเบิ่งแหน่ทิศ ตัวละ 20 บาท 50 บาท โอ้ มันก็คืออยู่ครับพี่น้อง แต่ผมบ่ได้ตัวใดดอกครับ หวยงวดนี้ ใจน่ะมักตัวเก่า 3113 คือเก่าครับผม แต่โตท้ายน่ะ ที่ว่าสิซื้อเล่นๆ กับ 499 หรือ 99 อะล่ะ มันบ่มีหวยซื่อๆ เนาะ อยากให้พี่น้องถืก ผมก็อยากถืกเด้ครับ บ่แม่นบ่อยากถืกหวยน่ะ บัดนี้ คิดไปคิดมา จังหนึ่งเจ้าของก็อยากถืกรางวัลที่ 1 ก็ไปซื้อ 31 ไว้สี่ใบ หามันถืกมาเนาะครับผม อันนี้พี่น้องก็ลองเบิ่งเลขเด็กน้อยอะละ มันไอ้ 6776 คันผู้ใดถืกหยังแน่ก็ให้ค่าขนมเด็กน้อยแน่ คนละ 50 บาท 20 บาทเด้อ ผมก็บ่อยากการันตีดอกว่ามันสิมาแน่บ่มาแน่ แต่กับเด็กน้อยเด้อครับ เด็กน้อยมันบ่ฮู้จักเลขเด้ มันจะฮู้จักเลขตัวนั้นตัวนี้บอกเลขน่ะ ถือว่าเด็กน้อยนี่อัศจรรย์เด้ครับ 6776 ลูกอีสนน่ะ คนหมู่ผม คนข้างบ้าน ตรงข้ามบ้านผมล่ะครับ อยู่ไอ้ท่าตูม ทุ่งกุลา ผมก็บ่ได้ยินมากับปากดอก ยายดอนน่ะแม่ผมอะ บอกมาอีกทอดหนึ่งครับ มื้อนี้ผมอะ ตาเตี้ยเมียบ่ย้าน ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เว้าเรื่องหวยก็พอส่ำนี้ล่ะ ไอ้ทุกคน มื้อคืนนี้ คืนนี้ก็ให้นอนหลับฝันดีเด้อ ฝันถึกเห็นหวยเห็นหยังสามตัวก็ตื่นเช้ามาก็บอกผมแหน่ว่าเถอะหวยตัวใดตัวใด คันบ่มีหวยในใจก็ซื้อเลยที่ผมบอกไว้เด้อ ในคลิป เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องครับ นอนหลับฝันดีเด้อ ผมก็สิอาบน้ำกินข้าวก่อน ครับผม โชคดีทุกคนนะครับเด้อ ครับผมครับ